สวดสั้นๆ สิบสอง คำนี้นะครับ แล้วคุณจะทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ค้าขายดี ร่ำรวย
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาแนะนำพระคาถาสั้นๆนะครับ สวดเพียง สิบสอง คำนะครับ จะค้าขายดี ร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองนะครับ ทำมาหากินรุ่ง ทำมาหากินคล่อง การค้าการขายเนี่ยราบรื่นนะครับ ก็เป็นคาถาที่สวดสั้นมากๆนะครับ แต่เห็นผลแล้วก็มีหลายคนที่เห็นผลจริงมาแล้วนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ขอฝากนิดนึง ใครที่สนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ ท่านจะได้วอลเปเปอร์คาถาที่ควรสวดเลิกเปลี่ยนเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนิดนึงว่าคาถาที่จะให้วันนี้จะไม่ได้เน้นไปในเรื่องโชคลาภมากนะครับ จะเน้นไปในเรื่องของการทำมาหากิน ทำมาค้าขายนะครับ ก็สวดตั้งใจสวดทุกวันนะครับ แล้วเรื่องการงานจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ การค้าขายจะค่อยๆดีขึ้น และที่สำคัญเลยนะครับ เรื่องการหาเงินหาทองพวกนี้จะคล่องมากขึ้นนะครับ เพราะว่าพระคาถาเนี้ยเป็นพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ แล้วก็เป็นคาถาที่เรียกว่า ต้องใช้พลังสมาธิในการสวดนิดหน่อยนะครับ ก็แนะนำว่าใครที่อยากสวดคาถาดีๆให้ได้ผลนะครับ ก็ควรหมั่นที่จะนั่งสมาธินะครับ ต้องฝึกนั่งสมาธิเอาไว้บ้างนะครับ เพราะว่าพระคาถาเนี่ยเป็นพระคาถาที่ต้องใช้สมาธินะครับ ก็ใครที่ได้สวดแล้วหลายๆคนเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงนะครับ แต่ว่าก็ต้องสวดต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกวันนะครับ โอเคก็ก่อนจะไปสวดกันเนี่ยให้เพื่อนๆตั้งนะโมขึ้นมาสามจบก่อนนะครับ ก็สวดให้มีสมาธิให้ตั้งใจระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์นะครับ แล้วก็คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ และนึกถึงพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ หรือใครที่นับถือลูกศิษย์ในสายของท่านเนี่ยจะนึกถึงลูกศิษย์ในสายของท่านก็ได้ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆสวดดังต่อไปนี้ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา สวดเพียง สิบสอง คำนะครับ สิบสอง คำสั้นๆแค่นี้เองนะครับ ใครจะสวดกี่จบก็ได้นะครับ แต่ถ้าแนะนำก็อย่างที่บอกไป หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า นะ เมื่อสวดเสร็จแล้วทุกครั้งนะครับ ให้ตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นสมาธินะครับ ก็ใครที่อยากค้าขายดีก็ขอให้ค้าขายดี ใครที่อยากร่ำรวยก็ขอให้ร่ำรวย ใครที่อยากจะพบเจอสิ่งดีๆ เรื่องการงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ มีลูกน้องบริวารที่เชื่อฟัง มีคนที่หยิบยื่นโอกาสมาให้ ก็ขอในตรงจุดนั้นไปนะครับ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอนนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าต้องสวดให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ และคาถานี้เป็นคาถาที่เน้นในเรื่องของการทำมาหากินเป็นหลักนะครับ หรือบางคนเนี่ยจะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่จะไปดีลงานไปติดต่องานนะครับ ไปพูดคุยในเรื่องของการงานต่างๆนะครับ ก็เวลาที่เราเดินทางเนี่ยให้เราสวดไปในใจก็ได้นะครับ สวดไปจนกว่าจะถึงที่ที่จะไปดีลงานนะครับ ก็สวดให้ได้นะครับ สวดในใจนะ คือ สิบสอง คำเนี่ยท่องไม่ยากเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็ท่องไปท่องไปพอถึงเนี่ยก็อธิษฐานให้ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูกับเรานะครับ หรือใครเป็นนักพูดก่อนขึ้นเวทีก่อนทำอะไรเนี่ยให้สวดก่อน สิบสอง จบค่อยพูด หรือค่อยไปค้าขายแบบนี้นะครับ ทำทุกวันชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ คาถานี้ไปลองสวดกันดูนะครับ ก็ใครเห็นผลอะไรยังไงก็มารีวิวกันด้วย โอเค ก็เดี๋ยวจะมาเปิดดวงชะตากันต่อนะครับ สาม วันเกิดต่อไปนี้นะครับ การงานเด่นนะครับ รายได้จะมากขึ้น มีวันเกิดไหนบ้างมาดูกันนะครับ เริ่มจากวันเกิดแรกนะครับ คือคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ใครที่เกิดวันอังคารนะครับ เรื่องการงานเนี่ยจะได้ขยับขยายนะครับ มีงานเข้ามาเยอะมากขึ้นนะครับ มีงานเข้าหาคุณเนี่ยมากกว่าเดิมนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ งานเยอะเงินแยะเลยนะครับ จะมีลูกค้ามากขึ้น หรือใครที่ทำงานประจำแบบมีค่าคอมมิชชั่นให้นะครับ ประเภทที่แบบสมมุติคุณทำงานประจำเนี่ย แต่ว่ามันมีค่าคอมมิชชั่นเนี่ย ถ้าคุณขายได้กี่ชิ้น กี่ชิ้นคุณก็ได้เพิ่มขึ้นจำนวนเท่านั้นเนี่ย แบบนี้ดีนะครับ แต่ใครที่ทำงานแบบ อ่า ไม่มีค่าคอมมิชชั่นเนี่ย งานบางประเภทเนี่ยเป็นงานที่แบบงานเยอะเงินงานน้อยไม่รู้ แต่ว่าได้เงินเดือน fix เท่าเดิม แบบนี้อาจจะเสียเปรียบหน่อย เพราะว่างานคุณมันจะเยอะนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร วันเกิดที่สองครับ คือคนเกิดวันพุธนะครับ ใครเกิดวันพุธนะครับ คุณจะประสบความสำเร็จได้รับคำชื่นชมนะครับ ได้รับเสียงยินยอนะครับ จากคนรอบข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของคุณ หัวหน้าของคุณ หรือลูกน้องของคุณนะครับ คนที่เกิดในวันพุธเนี่ย เรียกได้ว่าช่วงนี้จะได้รับคำชม ได้รับแรงบันดาลใจสิ่งดีๆจากคนรอบข้างในที่ทำงานนะครับ คนเกิดวันพุธเนี่ยถือว่าเรื่องการงานเนี่ยจะดีมากๆ ส่วนใครที่ทำออนไลน์อยู่นะครับ ก็ มีโอกาสที่จะโด่งดังและประสบความสำเร็จครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมานะครับวันเกิดที่สามนะครับที่ดวงชะตาโดดเด่นในเรื่องของการงานคือคนเกิดวันศุกร์นะครับ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยเรื่องดวงการงานเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำอยู่นะครับทำอะไรอยู่ก็จะรุ่งเรืองร่ำรวยมีแต่ความก้าวหน้านะครับทำอะไรเนี่ยก็ ดีช่วงนี้นะครับ ก็คนเกิดวันศุกร์อย่าปล่อยให้ดวงมันผ่านไปนะครับ อยากทำอะไรรีบทำรีบลุย รีบสร้างแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนสำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ก็ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยก็ร่ำรวย แล้วก็อย่างที่ผมให้ไปนะครับคาถาที่ให้ไปตอนต้นคลิปนะครับนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ท่องไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนดวงดีหรือคนดวงไม่ดี ถ้าดวงไม่ดีเนี่ยมันจะไปปรับแก้ก่อนนะครับ คือถ้าเป็นคนดวงไม่ดีอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ แล้ว เหมือนมันเหมือนน้ำที่แบบคนดวงไม่ดีเหมือนน้ำครึ่งแก้วครับ ต้องเติมน้ำเข้าไปเพิ่มก่อน ถูกไหมอ่ะต้องเติมน้ำเข้าไปเพิ่มก่อน แต่คนที่ดวงดีเนี่ยเหมือนน้ำที่อีกประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เติมเครื่องเข้าไปนิดเดียวก็สุดยอดเลยนะครับ พูดพูดกันประมาณนี้แล้วกันเนาะ จะได้เห็นภาพ จะได้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับ คนดวงดีเนี่ยมันเหมือน เอ้ย คนดวงไม่ดีเนี่ยมันเหมือนบางอย่างมันขาดอยู่ แต่คนดวงที่ดีแล้วอ่ะมันเหมือนมันจะเต็มแล้วอ่ะ คือถ้าได้คาถาเข้าไปช่วยอีกอ่ะมันก็เต็มเลย ถือว่าดีเลย โอเค ก็คลิปนี้มาให้ข้อมูลสาระความรู้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไปนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ